สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่บริเวณด้านหน้าของย่านถนนหนังสือครับที่ตั้งอยู่ในกรุงโฮจิมินห์ซิตี้ของประเทศ Vietnam ครับภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะใช้คำว่า Ho Chi Minh City Book Street ครับนี่ก็คือบริเวณจุดทางเข้าด้านในครับสำหรับสถานที่แห่งนี้เนี่ยจะตั้งอยู่ติดกับทางด้านของที่ทำการไปรษณีย์กลางนะเนี่ยครับอยู่ติดกันเลยนะครับ ตรงนี้นี่เป็นถนนหนังสือครับส่วนตรงนี้นี่ก็เป็นที่ทำการไปรษณีย์กลางนะเดินมาประมาณหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นครับก็ถือว่าใกล้กันมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมบรรยากาศบริเวณด้านภายในของย่านถนนหนังสือที่กรุงโฮจิมินห์ครับเนี่ยครับ ก็สถานที่แห่งนี้เนี่ยรู้สึกว่าเปิดตอนแปดนาฬิกานะครับหรือว่าประมาณแปดโมงเช้านะครับแล้วก็จะปิดตอนประมาณยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือว่าสามทุ่มถือว่าเป็นถนนคนเดินครับแล้วก็เป็นถนนที่ห้ามพวกรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถจักรยานเข้ามาบริเวณด้านในนี่ครับ ก็จะมีเป็นหนังสือหลากหลายเลยนะครับทั้งหนังสือแบบภาษา Vietnam แล้วก็ หนังสือแบบภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาต่างประเทศนะฮะนี่มีเขียนว่าลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สำหรับย่านถนนหนังสือเนี่ยก็จะมีทั้งสิ้นสองฝั่งหรือว่าสองด้านเลยนะครับ นอกจากจะมีที่ตั้งของร้านหนังสือแล้วเนี่ยก็จะมีจุดของเป็นคาเฟ่นะครับพวกจุดที่บริการพวกเครื่องดื่มกาแฟชาอะไรพวกนี้นะ นะครับเดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันเรื่อยๆครับสำหรับ ย่านถนนหนังสือที่กรุงโฮจิมินห์ประเทศ Vietnam นะ ส่วนใหญ่คนที่มาเดินเนี่ยก็จะเป็นนักเป็นชาว Vietnam ท้องถิ่นเนี่ยครับแล้วก็จะเป็นพวกบรรดาหนุ่มสาววัยรุ่นคนทำงานนะครับที่จะมานั่งใช้เวลาว่างๆในการอ่านหนังสือแล้วก็พักผ่อนนะครับ นั่งชิลกับบรรยากาศที่เงียบสงบด้านภายในนะครับเพราะว่าด้านภายนอกเนี่ยจะมีทั้งเสียงมอเตอร์ไซค์บีบแตรแล้วก็เสียงรถยนต์บีบแตรประมาณนี้นะฮะ นี่ก็จะเป็นจุดของรถเมล์นะครับที่เขานำมาดัดแปลงเป็น จุดของ ร้านหนังสือนะครับ เนี่ยครับอ๋อเป็นรถเมล์สายแปดด้วยครับอย่างบ้านเราเนี่ยรถเมล์สายแปดนี่ก็ถูกยกเลิกไปแล้วนะครับปิดตำนานไปเป็นที่เรียบร้อย ด้านหน้านี่ก็มีเป็นโต๊ะแล้วก็เก้าอี้ไว้สำหรับลูกค้านั่งนะครับ นะครับก็จะมีจากสองฝั่งเลยนะสำหรับจุดของ ย่านถนนหนังสือครับที่กรุงโฮจิมินห์ของประเทศ Vietnam นะครับ นะครับมีทั้งร้านหนังสือแล้วก็จะเป็นร้านคาเฟ่แบบเล็กๆด้วยนะ นะครับวัยรุ่นหนุ่มสาวก็จะใช้เวลาว่างๆครับมานั่งหามุมสงบสงบครับในการนั่งพูดคุยหรือว่า จะนั่งอ่านหนังสือนะครับ ส่วนใหญ่ที่นี่เนี่ยเขาจะไม่เปิดเพลงกันนะครับเพราะว่าจะมี ลูกค้าบางคนเนี่ยต้องการความเงียบสงบแล้วก็เพื่อมาอ่านหนังสือกันแบบจริงๆนะครับ บรรยากาศก็จะเงียบๆแบบนี้นะครับแต่ก็ถือว่าค่อนข้างจะสงบ แล้วก็มีความร่มรื่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้านคาเฟ่นะฮะขายพวกกาแฟเครื่องดื่มต่างๆ นะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ แล้วก็พื้นที่สำหรับ หนอนหนังสือผู้ที่รักการอ่านทั้งหลายนะฮะ นะครับเดินมาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวผมจะพาเดินไปจนบริเวณสุดทางตรงด้านนั้นนะครับเป็นถนนที่ อยู่ไม่ไกลนะเดินเดินทางกันไม่ไกลนะครับ เป็นถนนระยะสั้นๆแต่ก็ถือว่าเป็นถนนที่ เป็นจุดแลนด์มาร์คท่องเที่ยวนะครับสำหรับประเทศ Vietnam แล้วก็ที่กรุงโฮจิมินห์แห่งนี้ครับ นี่ครับก็จะเป็นหนังสือทั้งภาษา Vietnam แล้วก็เป็นภาษาต่างประเทศนะ ตรงหนังสือดำๆนี่รู้สึกว่าจะเป็น The Godfather นะ ไม่รู้ว่ามีภาษาไทยหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยมีภาษา Vietnam มีภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ภาษาฝรั่งเศสนี่ก็น่าจะมีด้วย นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมบรรยากาศจากบริเวณสองฝั่งเลยนะครับ อ๋อตรงนี้นี่รู้สึกว่าทำเป็นป้ายรถเมล์ด้วยนะ นะครับบัสสต็อปนะครับหรือว่าป้ายรถเมล์ อ๋อจุดตรงนี้นี่เป็นหนังสือ แฮร์รี่พอตเตอร์นะฮะ เนี่ยครับเรามาชมบรรยากาศกันเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้เห็นจุดบริเวณด้านนี้บ้างครับ ด้านนี้หลักๆเนี่ยก็จะเป็นจุดของหนังสือนะครับ หนังสือทั้งของคนท้องถิ่นแล้วก็หนังสือแบบภาษาต่างประเทศนะฮะ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศในช่วงเวลาตอนเย็นนะ ตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปนี่ก็เป็นเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีนะครับ ก็เป็นบรรยากาศช่วงเวลาเย็นที่คนเลิกงานครับที่กรุงโฮจิมินห์ซิตี้ของประเทศ Vietnam นะครับ ด้านนอกนี่บรรยากาศกำลังวุ่นวายเลยครับเพราะเป็นช่วงเลิกงานพอดีนะครับแต่พอมาด้านในเนี่ยก็สัมผัสได้ถึงความเงียบสงบนะครับ ที่ไม่ค่อยได้ยินเสียงแตรหรือว่าการจราจรที่คับคั่งจากด้านภายนอก ก็ช่วงนี้ตรงนี้ก็จะมีลมพัดมานะครับพอให้เย็นสบายนะครับ เนี่ยครับก็ใกล้ที่จะสุดปลายทางแล้ว นะครับก็จุดของ ทางสุดปลายทางครับของย่านถนนหนังสือที่กรุงโฮจิมินห์ครับ เนี่ยครับร้านหนังสือหลากหลายมากมายนะครับ เนี่ยครับโอ้โหก็มีลมพัดพอสมควรนะ ด้านภายนอกนี่เราจะเห็นนะว่า จะคับคั่งไปด้วยการจราจรนะครับ จุดตรงนี้นี่ก็จะมีเป็นร้านอาหารแบบคนท้องถิ่นนะครับนั่งไว้สำหรับพวกเก้าอี้พลาสติกโต๊ะพลาสติกแบบนี้นะ นี่ครับ บริเวณจุดสามารถเข้าได้สองทางนะครับ จากก็คือบริเวณด้านนู้นที่ผมเข้ามาแล้วก็จุดบริเวณด้านนี้นะครับ เอาครับสำหรับเรื่องราวของย่านถนนหนังสือครับที่ตั้งอยู่ในกรุงโฮจิมินห์ของประเทศ Vietnam ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ